สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำไส้พันตะไคร้กันค่ะ แล้วก็จะมีไส้อ่อนสามเกลอแล้วก็ตะไคร้กันเลยค่ะ ตั้งน้ำพอน้ำเดือดนำไส้ลงไปต้มเลยค่ะ ต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะพอครบ สิบถึงสิบห้า นาที เราก็จะตักไส้ขึ้นมาพักไว้กันก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมเครื่องหมักกันเลยค่ะ ก็จะมีสามเกลอ น้ำตาลทรายสองช้อน ผงปรุงรสหนึ่งช้อน น้ำมันหอย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ เราจะคนให้น้ำตาลทรายละลายกันก่อนเลยนะคะพอไส้เย็นแล้วเราก็จะมาตัดไส้ออกจากขั้วกันเลยค่ะ ค่อยๆตัดลงไป เราก็จะได้ไส้เป็นเส้นยาวๆกันเลยค่ะพอได้ไส้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำการหมักกันเลยค่ะ นำไส้ลงไปในเครื่องที่เราเตรียมไว้แล้วก็คนคลุกให้เข้ากัน แล้วพักไว้ สามสิบ นาทีค่ะพอครบครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะนำไส้มาพันกับตะไคร้กันเลยค่ะนำไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปเลยนะคะ กับไส้เข้ากับตะไคร้แล้วก็พันลงไปเรื่อยๆค่ะ พอสุดตะไคร้แล้วเราก็จะนำไม้จิ้มฟันมาจิ้มลงไปแล้วก็ตัดไส้ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนไส้หมดนะคะ นี่เลยค่ะ พันเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาย่างไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆกลับด้านไปมาจนเหลืองหอม เราก็จะได้ไส้พันตะไคร้กันแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ ไส้พันตะไคร้ของเราพร้อมทานกันแล้วจ้า